ฝนเย็นตกลงบนถนนหินของเมืองเชียงใหม่ กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นช้าๆ แสงไฟสลัวสะท้อนเงาคนสามคนบนกำแพงเก่า เสียงนาฬิกาหอนดังจากหอคอยกลางเมือง เหมือนเตือนว่าเวลากำลังนับถอยหลัง อาทิตย์ยืนอยู่หน้าบ้านไม้สองชั้น มือกำแน่น หัวใจสั่นโดยไม่มีใครเห็น ภาคินยืนห่างออกไปไม่กี่ก้าว สายตานิ่ง แต่ในอกเต็มไปด้วยคำถาม ระหว่างพวกเขา มีคนที่เคยเรียกว่าเพื่อน ชื่อของเขาคือนาที เสียงรองเท้าของนาทีดังบนพื้นเปียก ทุกก้าวเหมือนทับความทรงจำเก่า คืนที่หัวเราะด้วยกัน คืนที่สัญญาว่าจะไม่ทรยศ ลมหนาวพัดผ่าน พาเอาความลับที่ซ่อนมานานหลายปี เข้ามาในค่ำคืนนี้ อาทิตย์รู้ ว่าหลังประตูบานนั้น ความจริงกำลังรออยู่ ความจริงที่จะเปลี่ยน พี่น้องสองคน และมิตรภาพหนึ่งเดียว ไปตลอดกาล ไม่มีใครรู้ ว่าเมื่อเพื่อนกลายเป็นศัตรู หัวใจของพี่น้อง จะยังเหมือนเดิมได้หรือไม่ บ้านไม้หลังนั้น ตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง เงียบสงบ เหมือนไม่เคยรู้จักคำว่าอันตราย อาทิตย์เติบโตที่นี่ กับน้องชายเพียงคนเดียว ชื่อภากิน พวกเขาเป็นพี่น้อง ที่ต่างกันราวฟ้ากับดิน อาทิตย์เป็นคนเงียบ คิดก่อนพูด เลือกเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน ภากินเป็นคนเปิดเผย ยิ้มง่าย เชื่อใจคนง่าย พ่อแม่จากไปตั้งแต่ยังเด็ก ทิ้งไว้เพียงบ้าน และความทรงจำที่ยังไม่จาง อาทิตย์จึงกลายเป็นเสาหลัก ภากินจึงกลายเป็นเงาที่เดินตาม วันเวลาผ่านไป เมืองเชียงใหม่เปลี่ยน แต่ความผูกพันของพี่น้อง ยังคงเหมือนเดิม จนกระทั่งนาทีปรากฏตัวนาทีเป็นเด็กจากเมืองลำพูน ย้ายมาเรียนต่อ รอยยิ้มอบอุ่น เสียงหัวเราะจริงใจ เขาเข้ามาในชีวิตของพวกเขา เหมือนสายลมฤดูหนาว เย็น และสบายใจสามคน เริ่มใช้เวลาร่วมกัน เดินเล่นริมแม่น้ำ นั่งคุยกันใต้ต้นจามจุรี แบ่งปันความฝัน และความกลัว นาทีฟังมากกว่าพูด เข้าใจมากกว่าถาม อาทิตย์รู้สึกสบายใจ ภากินรู้สึกว่าพบเพื่อนแท้ คำว่าเพื่อน เริ่มมีความหมาย หลายปีผ่านไป ความฝันของทั้งสาม เริ่มชัดเจน อาทิตย์อยากดูแลบ้าน รักษารากเหง้า ไม่จากเมืองนี้ไปไหน ภาคินอยากออกไปไกล เห็นโลกกว้าง พิสูจน์ตัวเอง นาที ไม่เคยบอกความฝันของตัวเอง เขาเพียงยิ้ม และบอกว่า อยากเห็นทุกคนมีความสุข ในวันที่ฝนตกหนัก ทั้งสามหลบอยู่ในศาลาไม้ ใกล้ตลาดวโรธ เสียงฝนดังกลบคำพูด แต่ทีพูดประโยคหนึ่ง ที่ไม่มีใครลืม เขาบอกว่า มิตรภาพ คือสิ่งเดียวที่ไม่ควรแตกสลาย อาทิตย์พยักหน้า ภาคินยิ้ม ไม่มีใครรู้ ว่านั่นคือคำสัญญา หรือคำเตือน เมื่อเวลาผ่านไป ภาคินเริ่มเปลี่ยน เขาเริ่มฝันแรงขึ้น เริ่มอยากไปเร็วขึ้น และเริ่มเชื่อในคำพูดของนาที มากกว่าคำเตือนของพี่ชาย อาทิตย์เห็น แต่เลือกเงียบ เพราะความเงียบ เคยปกป้องครอบครัว นาทีอยู่ตรงกลาง ระหว่างพี่น้อง เขาฟังอาทิตย์ แต่ให้กำลังใจภาคิน คำพูดของเขานุ่มนวล แต่ทิศทางเริ่มเปลี่ยน ความเข้าใจผิด เริ่มก่อตัว เล็ก แต่หนัก คืนหนึ่ง ภาคินกลับบ้านดึก สายตาเปลี่ยน รอยยิ้มหาย เขาบอกว่า เขาได้โอกาสใหม่ จากคนนอกเมือง อาทิตย์ถาม ด้วยน้ำเสียงห่วงใย แต่ที ตอบแทน เขาบอกว่า บางครั้ง พี่ชาย ก็ไม่เข้าใจความฝันของน้อง คำนั้น ฝังลึก ภาคินเริ่มลังเล เริ่มตั้งคำถาม กับคนที่เลี้ยงดูเขามา อาทิตย์รับรู้ แต่ยังเงียบ ลมหนาวปีนั้น พัดแรงกว่าทุกปี เหมือนเตือน ว่าบางสิ่งกำลังแตก มิตรภาพ ที่เคยอบอุ่น เริ่มเย็นลง อาทิตย์มองนาที ด้วยสายตาที่เปลี่ยน ไม่ใช่ความเกลียด แต่คือความไม่แน่ใจ เขาเริ่มถามตัวเอง ว่าเพื่อนคนนี้ เข้ามาเพื่ออะไร ภาคิน กลับไม่เคยถาม เขาเชื่อ เพราะอยากเชื่อ คืนหนึ่ง อาทิตย์ได้ยินเสียงคุย จากหลังบ้าน เสียงของภาคิน และนาที คำพูดเบา แต่ชัด เกี่ยวกับการจากไป เกี่ยวกับโอกาส และเกี่ยวกับอุปสรรค อุปสรรค ถูกเรียกว่า พี่ชาย อาทิตย์ยืนนิ่ง หัวใจหนัก เขาไม่โกรธ แต่เจ็บ เขาเลือกเดินกลับ โดยไม่ให้ใครเห็น ตั้งแต่นั้น ความเงียบของอาทิตย์ ไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่การปกป้อง แต่คือการแบกรับ เมืองเชียงใหม่ ยังคงสวยงาม แต่ในบ้านไม้หลังเดิม ความอบอุ่น เริ่มร้าว นาที ยังยิ้มเหมือนเดิม แต่แววตา เริ่มซ่อนบางอย่าง พากิน ยังเรียกเขาว่าเพื่อน อาทิตย์ เริ่มเรียกเขาว่า คนแปลกหน้าในใจ ไม่มีใครรู้ ว่าความแตกแยก เริ่มต้นเมื่อใด แต่ทุกคนรู้ ว่ามันกำลังจะพา บางสิ่ง ไปไกลเกินแก้ และนี่ เป็นเพียงจุดเริ่มต้น คืนหนึ่งในปลายฤดูหนาว หมอกหนาปกคลุมทั้งเมืองเชียงใหม่ แสงไฟถนน ถูกกลืนหาย เหมือนความจริง ที่ไม่มีใครอยากเห็น พากินนั่งอยู่ในห้อง ถือซองเอกสารสีน้ำตาล มือสั่นเล็กน้อย ชื่อของเขา ถูกเขียนไว้ชัดเจน เอกสารนั้น ไม่ควรอยู่ที่นี่ และไม่ควรอยู่ในมือของเขา นาทีเป็นคนเอามาให้ เขาบอกว่า นี่คือโอกาส ที่จะเปลี่ยนชีวิต แต่สายตาของนาที ในคืนนั้น ไม่เหมือนเดิม มันไม่อบอุ่น เหมือนเมื่อก่อน พากินอ่านทุกบรรทัด หัวใจเต้นแรง เนื้อหาในเอกสาร พูดถึงบ้านไม้หลังเก่า ที่ดินริมแม่น้ำปิง และชื่อของอาทิตย์ มันบอกว่า อาทิตย์กำลังจะโอนทุกอย่าง ให้คนอื่น พากินไม่เชื่อ เขาหัวเราะเบาๆ เหมือนปฏิเสธความคิดนั้น แต่ทีไม่หัวเราะ เขาบอกว่า บางครั้ง คนที่เงียบ อาจกำลังวางแผน คำนั้น เหมือนมีดบางๆ กรีดผ่านใจ พากินเริ่มย้อนคิด ถึงความเงียบของพี่ชาย ทุกคำเตือน ทุกสายตา ทุกการห้าม เริ่มมีความหมายใหม่ ในเวลาเดียวกัน อาทิตย์ยืนอยู่ริมแม่น้ำ น้ำไหลช้า แต่หนักแน่น เหมือนใจของเขา เขาเพิ่งรู้ จากชายแปลกหน้า ว่าเอกสารบางอย่าง ถูกคัดลอกออกไป และชื่อของนาที ถูกพูดถึง อาทิตย์รู้สึกเย็น แม้ไม่มีลม เขาเริ่มเข้าใจ ว่าความเงียบ อาจไม่พออีกต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะกลับบ้าน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเสียงของภากิน น้ำเสียงสั่น ไม่เหมือนทุกครั้ง เขาถาม ด้วยคำถามเดียว คำถาม ที่อาทิตย์ ไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน เขาถามว่า พี่กำลังจะทิ้งผมใช่ไหม อาทิตย์นิ่ง ความเงียบ ในครั้งนี้ ไม่ใช่การปกป้อง แต่มันถูกเข้าใจผิด นาทีนั่งอยู่ใกล้ภากิน ฟังทุกคำ รอยยิ้ม ค่อยๆปรากฏ ไม่กว้าง แต่ชัด เขาไม่พูดแทรก แต่ทุกคำที่ภากินพูด เหมือนถูกชี้นำ อาทิตย์พยายามอธิบาย แต่คำอธิบาย ฟังดูช้า เมื่อเทียบกับความกลัว ภาคินวางสาย ห้องทั้งห้อง เงียบงัน นาทีบอกว่า บางครั้ง ความจริง ต้องเห็นด้วยตา เขาพาภากิน ออกจากบ้าน ฝ่าหมอก ไปยังสำนักงานเก่า ในตัวเมือง ที่นั่น มีคนรออยู่ ชายคนหนึ่ง ที่ถือเอกสารชุดเดียวกัน เขาบอกว่า อาทิตย์ เคยมาที่นี่ แค่ครั้งเดียว แต่ก็พอ ภาคินยืนตัวแข็ง ภาพพี่ชาย ในหัว เริ่มเปลี่ยน ในขณะเดียวกัน อาทิตย์ เดินกลับบ้าน เขาพบว่าประตูเปิด ไฟในบ้าน เปิดทุกดวง แต่ไม่มีใครอยู่ บนโต๊ะไม้ มีเพียงซองเอกสาร ที่เขาไม่เคยเห็น ข้างใน คือสำเนา ของเอกสารเดียวกัน อาทิตย์เข้าใจทันที ชื่อของนาที ไม่ต้องถูกพูด เขานั่งลง หายใจลึก ครั้งแรก ที่เขารู้สึก ว่าการเงียบ อาจทำลายทุกอย่าง คืนนั้น ทั้งสามคน อยู่ในเมืองเดียวกัน แต่หัวใจ อยู่คนละทิศ ภากิน เริ่มเชื่อว่า พี่ชาย คือกำแพง อาทิตย์ เริ่มรู้ว่า เพื่อน คือรอยร้าว นาที ยืนอยู่ตรงกลาง เหมือนเงา ที่ไม่มีใครจับได้ และในความเงียบ ของเมืองเชียงใหม่ บางสิ่ง กำลังจะพังลง โดยไม่มีใคร หยุดมันได้ เช้าวันถัดมา เมืองเชียงใหม่ดูเหมือนเดิม ถนนสายเดิม ร้านกาแฟเดิม เสียงจักรยานของนักท่องเที่ยว แต่สำหรับอาทิตย์ ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เขานั่งอยู่ในบ้านไม้ มองแสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง แสงนั้นอ่อน แต่ไม่อบอุ่น เอกสารยังวางอยู่บนโต๊ะ ไม่ถูกแตะ แต่ความหมายของมัน หนักเกินจะมองข้าม อาทิตย์รู้ ว่ามีใครบางคน ตั้งใจให้ภากินเห็น และคนคนนั้น รู้จักความเงียบของเขาดี ภากินไม่กลับบ้าน โทรศัพท์ไม่มีสายเข้า ไม่มีข้อความ ไม่มีร่องรอย อาทิตย์ไม่ออกตามหา ไม่ใช่เพราะไม่ห่วง แต่เพราะเขารู้ ถ้าไปตอนนี้ ทุกคำพูด จะกลายเป็นข้อแก้ตัว ในอีกฝั่งของเมือง ภากินนั่งอยู่ในห้องเช่าเล็กๆที่นาทีจัดหาให้ ห้องนั้น สะอาด เรียบ และไร้ความทรงจำ นาทีบอกว่า ที่นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ ไม่มีเงาของพี่ชาย ไม่มีอดีต ไม่มีคำเตือน ภาคินพยายามเชื่อ แต่ในความเงียบของห้อง เสียงความทรงจำ กลับดังขึ้น เสียงแม่ เสียงพ่อ และเสียงพี่ชาย นาทีเข้ามานั่งข้างๆ เขาพูดถึงอนาคต พูดถึงโอกาส พูดถึงการพิสูจน์ตัวเอง ทุกคำ ฟังดูดี แต่ไม่อบอุ่น ภากินเริ่มรู้สึก เหมือนกำลังเดินเร็ว แต่ไม่รู้ปลายทาง หลายวันผ่านไป อาทิตย์เริ่มจัดการเอกสาร อย่างเป็นระบบ เข้าไปพบคนรู้จัก ไปตรวจสอบ ไปถามในสิ่ง ที่ไม่เคยถาม คำตอบ ค่อยๆปรากฏ เอกสารต้นฉบับ ไม่เคยถูกโอน ไม่เคยถูกขาย และไม่เคยถูกยื่น ทุกอย่าง เป็นเพียงสำเนา ที่ถูกจัดวาง อาทิตย์รู้สึกโล่ง แต่ความโล่งนั้น มาพร้อมความเจ็บ เพราะเขารู้ ว่าใครบางคน ใช้ความเงียบของเขา เป็นอาวุธ ในขณะเดียวกัน ภากินเริ่มสังเกต นาทีเริ่มหายไปบ่อย เริ่มรับโทรศัพท์ ในที่ลับ คำพูดเริ่มซ้ำ และคำสัญญา เริ่มเลื่อน ภากินถาม แต่ที่ตอบ ด้วยรอยยิ้ม เขาบอกว่า ทุกอย่างต้องใช้เวลา คืนหนึ่ง ภาคินบังเอิญได้ยิน บทสนทนา เสียงของนาที กับใครบางคน พูดถึงบ้าน พูดถึงที่ดิน และพูดถึงชื่ออาทิตย์ คำพูดนั้น ไม่ใช่ของเพื่อน มันเป็นคำคำนวณ ภาคินยืนฟัง หัวใจเต้นแรง เขาเริ่มเชื่อมโยง ทุกเหตุการณ์ คำเตือนของพี่ชาย ความเงียบ และเอกสาร ภาพเริ่มชัด ในคืนเดียวกัน อาทิตย์ได้รับข้อความ เป็นข้อความจากภากิน สั้น แต่หนัก เขาบอกว่า เขาอยากคุย อาทิตย์ตอบทันที เขาไม่ถาม ไม่ตำหนิ ไม่อธิบาย เขาเพียงบอก ว่าเขารอ สถานที่นัด คือศาลาไม้ ริมแม่น้ำปิง ที่เดิม ที่เคยหัวเราะ คืนนั้น ลมพัดเบา น้ำไหลนิ่ง เหมือนฟัง อาทิตย์มาถึงก่อน ยืนรอ ด้วยใจที่เปิด ภากินเดินมา ช้า และระวัง สายตาของเขา ไม่แข็ง แต่เต็มไปด้วยความสับสน ทั้งสองยืนเงียบ นานพอ ให้ความรู้สึก ได้พูดก่อนคำพูด ภากินเป็นฝ่ายเอ่ย เขาถาม ด้วยเสียงสั่น ว่าเรื่องทั้งหมด จริงหรือไม่ อาทิตย์ไม่รีบตอบ เขาหยิบเอกสาร ที่ตรวจสอบแล้ว วางลงบนโต๊ะไม้ เขาบอก ด้วยเสียงนิ่ง ว่าเขาไม่เคยคิด จะทิ้งน้องชาย และไม่เคยคิด จะขายบ้าน ภากินอ่าน ทุกหน้า มือสั่น แต่ใจเริ่มนิ่ง ความจริง ไม่ต้องเสียงดัง มันเพียงอยู่ตรงนั้น น้ำตา ไม่ไหล แต่ความรู้สึก ท่วม ภาคินก้มหน้า เขาไม่ได้ขอโทษ แต่เขาเข้าใจ อาทิตย์ไม่ได้โกรธ แต่เขาเหนื่อย ทั้งสองนั่ง เคียงกัน เหมือนเมื่อก่อน แต่มีบางอย่าง ขาดหาย นาทีไม่มาที่นัด โทรศัพท์ปิด และไม่มีคำอธิบาย ในความเงียบ พี่น้อง เริ่มเห็นชัด ว่าศัตรู ไม่เคยยืนตรงหน้า แต่มักยืน ระหว่างกลาง และผลของการแตกแยก ไม่ใช่ความเกลียด แต่คือเวลาที่หายไป ลมพัดผ่านศาลาพาเอาความหนัก ออกไปบางส่วน แต่ยังไม่หมด เพราะบางเรื่อง ต้องเผชิญหน้า และเรื่องนั้นกำลังรอ อยู่ข้างหน้า เช้าวันใหม่ หมอกบางลอยเหนือแม่น้ำปิง แสงอาทิตย์อ่อน แต่ชัด อาทิตย์กับพากิน เดินเคียงกัน โดยไม่ต้องพูด ทั้งสองรู้ ว่ายังมีเรื่องหนึ่ง ที่ยังไม่จบ ชื่อของนาที ยังคงอยู่ในอากาศ ข่าวจากคนในเมือง บอกว่า มีคนพยายามยื่นเอกสาร เกี่ยวกับที่ดิน ในเขตเดียวกัน ชื่อผู้ยื่น ไม่ใช่อาทิตย์ และไม่ใช่พากิน แต่เป็นชื่อที่ทั้งสอง คุ้นเคยดี อาทิตย์ไม่แปลกใจ พากินรู้สึกหนัก แต่ไม่สับสนอีกต่อไป พวกเขาไปยังสำนักงานเก่า ที่ทุกอย่างเริ่มต้น อาคารสีหม่น กลิ่นกระดาษเก่า นาทีนั่งอยู่ข้างใน เขาเงยหน้าขึ้น เมื่อเห็นทั้งสองคน แววตา ไม่ตื่นตระหนก เหมือนคนที่เตรียมใจมาแล้ว อาทิตย์เป็นฝ่ายพูด เขาไม่กล่าวหา ไม่ยกเสียง เขาถามเพียงว่า เหตุผลคืออะไร นาทีนิ่ง ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจ เขาบอกว่า เขาอิจฉา อิจฉาความผูกพัน ที่เขาไม่เคยมี อิจฉาบ้าน ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เขาบอกว่า เขาไม่ตั้งใจ จะทำร้ายใคร เขาเพียงอยากมีที่ยืน พาคินฟัง โดยไม่ขัด เขาเห็น ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นคน ที่เลือกทางผิด อาทิตย์บอก ด้วยน้ำเสียงมั่นคง ว่าการเอาความเชื่อใจ มาใช้ ไม่เคยสร้างสิ่งใด ที่ยั่งยืน นาทีหลบตา เอกสารถูกวางลง บนโต๊ะ ความจริง ถูกเปิดเผย ไม่มีเสียงโวยวาย ไม่มีคำรุนแรง เพียงความเงียบ ที่หนักแน่น เจ้าหน้าที่รับเอกสาร และกล่าวว่า ทุกอย่างจะถูกตรวจสอบ นาทีลุกขึ้น เขามองพี่น้อง เป็นครั้งสุดท้าย สายตา เต็มไปด้วยสิ่งที่ สายเกินไป เขาเดินออกไป โดยไม่หันกลับ อาทิตย์กับพากิน ยืนอยู่ที่เดิม ไม่รู้สึกชนะ และไม่รู้สึกแพ้ เพียงรู้ว่า บางอย่าง ได้สิ้นสุดลง ระหว่างทางกลับ พาคินหยุดเดิน เขาพูด ด้วยเสียงเบา ว่าเขาเคยเกือบ เสียพี่ชายไป อาทิตย์ไม่ตอบ เขาเพียงวางมือ บนไหล่น้องชาย การสัมผัสนั้น พูดแทนทุกคำ ลมพัดผ่าน เอาความหนัก ออกไปอีกครั้ง ครั้งนี้ เบากว่าเดิม เมืองเชียงใหม่ ยังคงเคลื่อนไหว แต่หัวใจของพี่น้อง เริ่มกลับมานิ่ง พวกเขารู้ ว่าไม่มีอะไร กลับไปเหมือนเดิมได้ แต่ก็ไม่จำเป็น เพราะความเข้าใจ ที่ได้มา ลึกกว่าเดิม และแท้จริงกว่าเดิม เย็นวันนั้น แสงสีทองทาบลงบนแม่น้ำปิง อาทิตย์นั่งอยู่หน้าบ้านไม้ บ้านหลังเดิม ที่ยังคงยืนอยู่ พากินชงชา กลิ่นอุ่นลอยขึ้น ช้า และสงบ ไม่มีใครพูดถึงชื่อของนาที ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะเข้าใจ ความเงียบ ในวันนี้ ไม่ใช่กำแพง มันคือพื้นที่ ให้หัวใจได้พัก พากินมองบ้าน ด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่ที่กักขัง แต่เป็นราก อาทิตย์มองน้องชาย ด้วยความโล่ง ไม่ใช่ผู้ตาม แต่เป็นคนที่เลือกเอง ทั้งสองนั่งเคียงกัน เสียงน้ำไหล เป็นจังหวะ เหมือนเวลาที่ยังเดิน แต่ไม่เร่ง พาคินพูดขึ้น เขาบอกว่า เขาเคยกลัว กลัวว่าจะไม่มีที่ยืน ถ้าไม่ออกไปไกล อาทิตย์ฟัง เขาบอกว่า บ้าน ไม่เคยปิดทางใคร มันเพียงรอ ลมเย็นพัดผ่าน พาใบไม้ร่วงลง ไม่มีอะไรถูกดึง ไม่มีอะไรถูกฝืน ทุกอย่าง ค่อยๆวางลง อย่างที่ควรเป็น คืนมาเยือน แสงไฟในบ้าน ไม่สว่างมาก แต่พอ ภาคินเก็บของบางอย่าง ใส่กระเป๋า เขาจะเดินทาง แต่ไม่หนี อาทิตย์ช่วยจัด ไม่มีคำห้าม ไม่มีคำขอ เพียงความเชื่อใจ ที่กลับมา ก่อนออกเดินทาง ภาคินหันกลับมา เขาขอบคุณ ไม่ใช่ด้วยคำพูดมากมาย แต่ด้วยสายตา ที่ชัดเจน อาทิตย์พยักหน้า นั่นเพียงพอ รถเคลื่อนออกไป ช้า ไม่เร่ง อาทิตย์ยืนมอง จนไฟท้าย หายไป เขาไม่เหงา เพราะรู้ว่า ความผูกพัน ไม่ต้องอยู่ใกล้ มันอยู่ในใจ บ้านไม้หลังนั้น ยังคงอยู่ ไม่ใช่เพราะอดีต แต่เพราะอนาคต ในเมืองเชียงใหม่ ค่ำคืนเงียบ แต่ไม่ว่างเปล่า เรื่องราวของพี่น้อง ไม่ถูกเล่าด้วยเสียงดัง แต่ถูกเก็บ อย่างมั่นคง เมื่อเพื่อนกลายเป็นศัตรู สิ่งที่ถูกทดสอบ ไม่ใช่มิตรภาพ แต่คือความเชื่อใจ ระหว่างสายเลือด และเมื่อความจริง ถูกยอมรับ ความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ เพียงซื่อสัตย์ก็เพียงพอ ลมพัดผ่านอีกครั้ง คราวนี้ ไม่พาความลับ มีเพียงความสงบ ที่ค่อยๆ หยั่งราก และในความสงบนั้น พี่น้องสองคน เริ่มต้นใหม่ โดยไม่ต้องลืม สิ่งใดเลย